คลิปนี้นะครับหมอเอกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกบขนะครับหมอเอกจั่ว หัวข้อคลิปภาพคลิปไว้ว่าเป็นกบขเป็นสมาชิกกบขได้เงินถึงสิบล้านเลยเหรอนะครับวันนี้เนี่ยหมอเอกจะมาพูดให้ฟังและมาตอบคำถามนะครับและมาเกริ่นนำให้ก่อนว่ากบขมันคืออะไรคลิปนี้จะพูดถึงกบขเป็นหลักเลยและจะมาตอบคำถามเน้นว่าจะมาตอบคำถามนะครับว่าการที่คุณเป็นสมาชิกกบขนั้นคุณสามารถได้เงินถึงสิบล้านตามที่หมอเอกจั่วภาพไว้นะครับในภาพต้นภาพหน้าปกนะครับแล้วก็ตรงหัวข้อคลิปหรือเปล่านะครับหมอเอกจะชัวร์หรือหมอเอกจะมั่วนิ่มนะครับมาฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับหมอเอกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกบขก่อนนะครับว่ากบขเนี่ยนะครับมันคืออะไรกบขนั้นนะครับมันคือกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการครับเน้นว่าเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับ เพราะว่านะครับข้าราชการท้องถิ่นนั้นนะครับจะไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเป็นสมาชิกของกบขได้หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการได้ครับกบขนั้นนะครับขอแทรกภาษาอังกฤษสักเล็กน้อยครับกบขนั้นนะครับจะมีชื่อภาษาอังกฤษตัวย่อว่า จี พี เอฟ นั่นก็คือ Government Pension Fund นะครับ ภาษาอังกฤษเราจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านั่นก็คือกองทุนนะครับบำเหน็จบำนาญของข้าราชการนะครับ G ก็คือ government ก็คือรัฐบาลนะครับ P คือ pension ที่แปลว่าบำนาญ fund ก็คือกองทุนครับ กองทุนตรงนี้นะครับหรือว่ากบขตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆเหมือนเป็นกองทุนรวมประเภทหนึ่งนะครับกองทุนรวมนั้นนั่นก็คือการที่ธนาคารหรือว่าสถาบันทางการเงินนะครับเขาสร้างกองทุนหนึ่งกองทุนกองทุนกองทุนหนึ่งเพื่อที่จะไปลงทุนในหุ้นในอสังหาในน้ำมันในสิ่งต่างๆนะครับนั่นคือเขาเรียกว่ารวมก็คือกองทุนที่มีการรวมกันโดยมีผู้จัดการกองทุนนั้นนะครับทำการจัดการว่าควรจะต้องลงทุนไปในทิศทางไหนเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์สูงสุดกับผู้ลงทุนหรือว่านักลงทุนหรือ investor นะครับ ในส่วนของ จี พี เอฟ หรือกบขก็เช่นกันครับกบขนั้นนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของผู้จัดการกองทุนนะครับในการที่จะนำเงินของสมาชิกนะครับหรือผู้ลงทุนหรือสมาชิกกบขเนี่ยนะครับไปลงทุนนะครับในหุ้นในตราสารหนี้ นะครับในอสังหาริมทรัพย์ในน้ำมันในทองคำต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อที่จะทำกำไรให้ได้สูงสุดนะครับ กับนะครับผู้ลงทุนนักลงทุนหรือว่าผู้ที่เป็นสมาชิกกบขครับการที่เป็นสมาชิกกบขนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็คนที่มาบรรจุนะครับรับราชการนะครับ ที่เป็นข้าราชการพลเรือนนะครับเนาะก็จะมีการต้องใช้คำว่าบังคับนะครับมีผลบังคับหมอเอกไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ปีพศ สอง ห้าสี่ศูนย์ หรือปีพศสองห้าสี่สี่เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ สมาชิกนะครับกบขเนี่ยนะครับก็จะถูกบังคับนะครับ ให้เป็นสมาชิกกบขนะครับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาก็หมายถึงว่าข้าราชการพลเรือนนะครับก็ถูกบังคับตั้งแต่สองห้าสี่ศูนย์หรือสองห้าสี่สี่เป็นต้นมานะครับเมกไม่มั่นใจนะครับใครนะครับมีความรู้หรือข้อมูลที่เป๊ะมากกว่าหมอเอกนะครับรบกวนพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ วันนี้นะครับหมอเอกจะมาตอบคำถามอ่ะพูดหมอเอกพูดคร่าวๆไปแล้วแหละว่ากบขมันคืออะไรนะครับและกบขนั้นนะครับมันคือการลงทุนในระยะยาวครับกบขนั้นนะครับจะไม่สามารถที่จะมีการปันผลนะครับเขาจะไม่ได้ปันผลนะครับในส่วนของเงินปันผลให้เรานะครับกลับมาให้เราได้นะครับ เหมือนกับการที่เราลงทุนในกองทุนรวมบางกองทุนเนี่ยนะครับก็จะมีการปันผลเงินเข้ามาให้เราในกรณีที่กองทุนนั้นมีปันผลในกรณีที่เขาเอา เงินนะครับของผู้นักลงทุนเนี่ยนะครับไปนะครับไปลงทุนในหุ้น บางตัวที่มีการปันผลโอเคอันนี้มีการปันผลแต่ว่ากองทุนของกบขหรือว่ากบขเนี่ยกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการเนี่ยนะครับไม่มีปันผลระหว่างทางนะครับแต่ว่าเน้นเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับและให้นะครับเงินเป็นก้อนทีเดียวตอนที่เราเกษียณก็คือตอนที่เราอายุหกสิบปีนะครับแต่ตอนที่เราเกษียณแล้วเนี่ยสามารถที่จะออมต่อได้หรือสามารถที่จะแบ่งเงินออกมาใช้บางส่วนนะครับและเราก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยออมต่อหรือว่าจะเอาเงินมาใช้เป็นรายเดือนก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้คำถามพีคๆเลยครับว่าเราสามารถที่จะได้เงินถึงสิบล้านบาทนะ นะครับจากการลงทุนกบขจากการเป็นสมาชิกกบขได้ไหมเป็นไปได้แน่นอนครับหมอเอกนะครับจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่านะครับสมาชิกบางคนเนี่ยนะครับได้เงินเป็นถึงสิบเอ็ดล้านเลยนะครับสิบล้านสิบเอ็ดล้านถึงเลยนะครับทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับการลงทุนครับว่าคุณจะลงทุนเพิ่มไหมเพราะกบขนั้นนะครับเขาจะมีการบังคับนะครับให้คุณลงทุนนะครับได้ตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนั่นคือหมายความว่านะครับเขาจะมีการหักเงินนะครับของคุณออกไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและนะครับรัฐบาลเนี่ยจะมีการทบเงินให้คุณไปอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือคุณนะครับสมาชิกกบขลงทุน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและนะครับในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะมีสมทบให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ และเป็นเงินชดเชยอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมเป็นทั้งหมดนั่นก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าบวกสามเนาะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะสามารถลงทุนได้นี่คือขั้นต่ำนะครับที่รัฐบาลจะลงทุนให้คุณและรวมถึงคุณลงทุน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คุณสามารถที่จะออมต่อคุณสามารถที่จะลงทุนต่อได้นะครับอาจจะเป็นได้สูงสุดได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนะครับสมาชิกกบขบางคนนะครับถึงมีเงินกบขตอนที่เกษียณได้ถึงสิบเอ็ดล้านบาทหรือเกินสิบล้านบาทขึ้นไปนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับหนึ่งนะครับคุณจะ มีการลงทุนเพิ่มหรือว่ามีการออมเพิ่มเนี่ยนะครับหรือเปล่านะครับเช่นสมมติว่าถ้าคุณลงทุนเพิ่มนะครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นที่จะลงทุนเพิ่มได้จนถึงสูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเองไม่แน่ใจนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยลงทุนได้ถึงหมายถึงออมเพิ่มนะครับไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ว่า เท่าที่หมอเอกดูล่าสุดนะครับนั่นคือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสูงสุดละนะครับอย่างที่หมอเอกบอกไปนะครับว่าการที่ลงทุนนะครับในกบขเนี่ยนะครับ รัฐบาลนะครับเขาจะสมทบเงินให้คุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แรกนั่นก็คือเป็นเงินที่รัฐบาลสมทบให้อีก สองเปอร์เซ็นต์ นั้นรวมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็จะเป็นเงินที่นะครับเขาเรียกว่าเป็นค่าชดเชยนะครับที่รัฐบาลจะจะทดแทนให้นั่นก็คือทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับขั้นต่ำที่เราลงทุนอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับการที่คุณมีเงิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหักไปหมายถึงว่าได้ออมเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปนะครับเป็นเงินที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการฝึกให้คุณมีวินัยนะครับในการที่จะลงทุนต่อบางคนนะครับ ไม่มีวินัยหรือว่าบางคนรู้สึกว่าการออมเงินนะครับค่อนข้างยากแต่ละเดือนคุณก็ตัดไปเลยนะครับตัดลืมมาตัดไปเลยตัดไปเลยให้กบขเขาตัดไปเลยกบขตัดไปจนถึงอายุหกสิบคุณได้เงินมาก้อนหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าแฮปปี้ชีวิตคุณบั้นปลายชีวิตคุณก็มีความรู้สึกว่า ได้เงินมาใช้นะครับและเป็นเงินที่ทั้งเงินของคุณด้วยและเงินที่รัฐบาล สมทบให้คนเพิ่มด้วยและรวมถึงเขาเอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับเพื่อให้ได้ปันผลเพิ่มขึ้นหรือให้ได้กำไรหรือผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โมเอกจะมาตอบคำถามเหมือนที่โมเอกทิ้งที่โมเอกทิ้งภาพไว้นะครับตรงหน้าปกของคลิปแล้วก็ตรง หัวข้อคลิปนะครับว่าการที่คุณเนี่ยลงทุนในกบขคุณมีเงินนะครับสามารถสูงสุดได้ถึงสิบล้านบาทไหมถึงแน่นอนถ้าคุณลงทุนนะครับถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุดหรือ maximum เด็กโมเอกจะแปะภาพไว้ให้นะครับโมเอกจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับว่าการที่คุณลงทุนได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ maximum หรือสูงสุดเลยเนี่ยนะครับนั่นคือคุณสามารถมีเงินได้ถึงสิบล้านบาทได้เลยนะครับคนที่ลงทุนได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามที่โมเอกแปะภาพไว้ตรงนี้เขามีเงินได้ถึงสิบเอ็ดล้านบาทตอนที่เขา นะครับเกษียณอายุราชการได้เลยก็คือหกสิบปีนั่นเองนะครับเงินตรงนี้นะครับมันเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบล้านบาทได้ยังไงมันคือการที่กบขนะครับเขานำเงินของนักลงทุนหรือว่าสมาชิกกบขนั้นนะครับไปลงทุนต่อเพื่อที่จะให้ได้เงินที่เพิ่มขึ้นเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการการใช้ดอกเบี้ยทบต้นนะครับให้เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับดอกเบี้ยนะครับหรือผลตอบแทนมันก็สูงขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับทุกคนบอกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ยชัวร์ไหมสิบ ล้านบาทได้ชัวร์ไหมต้องบอกเลยว่าไม่ชัวร์นะครับการลงทุนไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีอะไรที่ชัวร์นะครับทำไมหมอพูดอย่างนี้นะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรในอสังหาริมทรัพย์ในทองคำหรือในพันธบัตรรัฐบาลหรือในหุ้นหรือในกองทุนรวมคุณก็ไม่สามารถที่จะ make sure ได้ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในส่วนของราคาหุ้นนะครับหรือราคาพวกสินทรัพย์เนี่ยก็จะมีการขึ้นลงขึ้นลงตามตลาดอยู่แล้วเงินณวันนี้ที่เขาประมาณให้ว่าคุณจะได้สิบล้านบาทสิบเอ็ดล้านบาทนั่นคือเงินที่เขาประมาณจากผลประกอบการหรือว่าผลตอบแทนการลงทุนณปัจจุบันนะครับต้องเน้นว่าเน้นเน้นว่าณปัจจุบันนะนะครับคุณจะไม่สามารถเอาเงินนี้เป็นเงินเป๊ะๆว่าคุณจะได้เท่านี้ตอนนี้คุณเกษียณแน่นอนแต่นะครับ จากตลาดตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือว่าตลาดทุนต่างๆนะครับหรือสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการลงทุนในหุ้นกองทุนรวมเนี่ยถ้าคุณลงทุนมากกว่าสิบปีขึ้นไปเป็นผลบวกหรือว่าได้กำไรแน่นอนนะครับค่อนข้างยากมากนะครับเพราะอย่างหนึ่งเนี่ยหมอเอกต้องบอกก่อนว่ากบขเนี่ยเขาอยู่ภายใต้การดูแลการควบคุมของกระทรวงการคลังนั่นก็คือเป็นระบบราชการอยู่แล้วนะครับเขาเองเขาก็คงไม่อยากจะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเสียหรอกหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในอนาคตยาวๆเนี่ยนะครับถ้ามีผู้จัดการกองทุนที่เก่งมากพอนะครับเขาก็สามารถที่จะทำให้กองทุนตรงนี้หรือว่าผลตอบแทนตรงนี้เป็นบวกเพิ่มขึ้นไปโอเคบางปีหรือบางช่วงอาจจะเป็นลบแหละแต่ว่าโดยรวมเนี่ยนะครับก็จะเป็นบวกแน่นอน นะครับโดยรวมก็จะเป็นบวกถ้าคุณลงทุนนะครับในระยะยาวมากพอเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมระยะยาวนะครับคุณลองจินตนาการนะครับว่าคุณเป็นข้าราชการคุณได้เงินบำนาญข้าราชการนะครับต่อเดือนและบวกกับนะครับที่คุณเนี่ยได้เงินกบขเพิ่มขึ้นรับรองว่าเกินสิบล้านแน่นอนนะครับเงินกบขถ้าคุณลงทุนเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนี่ยคุณได้ถึงสิบล้าน ขนาดหมอเอกนะมารับราชการตอนที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับหมอเอกเนี่ยถ้าบวกเพิ่มในเรื่องของการลงทุนไปนะครับออมเพิ่มไปสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมอเอกก็ได้เกินสิบล้านบาทเหมือนกันนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครมีคำถามใครมีอะไรนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ตรงใต้ภาพนี้ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับหมอเอกฝากนะครับกดแชร์ภาพนี้หรือวิดีโอนี้นะครับไปให้กับทุกคนที่คุณรักนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยหมอเอกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ